สวัสดีค่ะ นี่แค่ไปงานเปิดตัวช็อปใหม่ของ Celine ในห้างฮุนไดเท่านั้นนะคะทุกคน แต่ว่าความปังของลูกสาวก็คือทะยานขึ้นอันดับหนึ่งของแบรนด์แฟชั่นที่ได้รับการกล่าวถึงมากที่สุดในโลกของเมื่อวานนี้เลยค่ะ เอาจริงๆจะเรียกว่าตัวแม่ตัวมัมอะไรก็ได้นะเพราะว่า engage มันจุกมาก ที่สำคัญเข้าร่วมงานไม่ถึงชั่วโมง แต่ว่าองค์หญิง Celine ก็ต้องเสด็จกลับวังแล้วค่ะก็เป็นการตอกย้ำความเป็นตัวแม่นะคะของวงการแฟชั่นไปเมื่อวานนี้เลยนะ แอดมินนำข้อมูลจากสื่ออินเตอร์อย่าง Cloud News ค่ะ เขาก็ได้เขียนพาดหัวข่าวเรื่องนี้ด้วยว่า Lisa Blackpink ทำให้แบรนด์ Celine ถูกพูดถึง แล้วก็ได้รับความนิยมสูงสุดทั่วโลก ด้วยการปรากฏตัวเพียงงานเดียวในเกาหลีใต้เท่านั้น นอกจากนั้นในบางช่วงบางตอนเนี่ยเขาก็ได้บอกนะคะว่า Celine ได้กลายเป็นแบรนด์แฟชั่นที่ได้รับการกล่าวถึงมากที่สุดในโลกไปเมื่อวานนี้ แม้ว่าในขณะเดียวกัน มันจะชนกับมิลานแฟชั่นวีคก็ตาม แต่ว่าการปรากฏตัวของลิซ่าในงาน Pop Up Store ของ Celine ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่าเธอไม่ใช่แค่ศิลปินที่มีพรสวรรค์เท่านั้น แต่ว่าเธอยังเป็นไอคอนสไตล์ในวงการแฟชั่นอีกด้วย เครื่องแต่งกายสีดำล้วนของเธอก็แสดงออกถึงความมั่นใจนะคะ จนทำให้แฟนๆต่างตั้งตารอแฟชั่นชิ้นต่อไปของเธออย่างใจจดใจจ่อเลยค่ะ ทีนี้ก็มาดูกันที่อีกสื่อบ้างดีกว่านะ กับบาซาเวียดนามค่ะทุกคน เขาได้พาดหัวข่าวเอาไว้นะคะว่าลิซ่า Blackpink ได้โชว์อัตราส่วน body 9:1 ของเธอที่ Celine Korean Pop-Up Store ในขณะที่ผู้คนเนี่ยแห่กันไปที่เมืองหลวงแห่งแฟชั่นอย่างกรุงมิลาน แต่ว่าลิซ่า Blackpink ค่ะ ก็ได้สร้างความ Impact อย่างแรงต่อโลกแฟชั่นไปเมื่อวานนี้ เมื่อเธอไปปรากฏตัวที่ Celine Pop Up Store ในเกาหลีใต้จากในเนื้อหาข่าวนะคะ เขาได้ระบุเอาไว้ว่าไอดอลหญิงเนี่ยได้ปรากฏตัวแบบเซอร์ไพรส์ในงานเมื่อวานนี้ แล้วก็ Pop Up Store แห่งนี้เนี่ยไม่เพียงแต่จำหน่ายเสื้อผ้าของผู้หญิงเท่านั้น แต่ว่ายังมีคอลเลกชันน้ำหอมใหม่ของทาง Celine แล้วก็กระเป๋าถือคอลเลกชันล่าสุดที่ลิซ่าเป็นนางแบบอีกด้วย ในงานเปิดตัว Celine Pop Up Store นะคะ คลิปลิซ่าก็เลยได้กลายเป็นไวรัลค่ะ จากกล้องโดยที่ไม่ใช้ฟิลเตอร์ใดๆ แฟนๆยังอธิบายนะคะว่าลิซ่าเป็นคนที่เป็นมิตรมากๆ และชอบเล่นตลกต่อหน้ากล้องของแฟนๆ แล้วก็ความสง่างามของเธอในลุคนี้นั้นสมดุลกับกางเกงขาสั้นที่อวดสัดส่วน 9:1 เป็นอย่างมาก แม้เธอจะสวมรองเท้าบูทหุ้มข้อสูง แต่ว่าขาของลิซ่าก็ยังดูยาวมาก ดังนั้นจึงไม่มีใครคิดนะคะ ว่าไอดอลหญิงจะสูงเพียง 167 เซนติเมตรเท่านั้น ก็เป็นบทความจาก2สื่อนะคะ ที่แอดมินหยิบยกมาแปลให้ทุกคนได้ฟังในคลิปนี้นะ จะบอกว่าเขียนดีแล้วก็อวยลูกสาวเราจริงๆค่ะ ประเภทที่ว่าแฟนคลับไม่ต้องนะคะ สื่ออวยให้หมดแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวยังไงก็เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ